เพื่อนๆมีปัญหาในการกด rank ไหมครับ เล่น carry โหดแค่ไหนก็ยังแพ้ บางเกมฆ่าเป็นสิบตายรอบเดียว จบเกมเลยอะ
เกมจบเลยนะเว้ยยัดแม่แค่เนี้ยไอสัตว์
แบกแค่ไหนก็ยังไม่ไหว อาจจะเป็นเพราะฮีโร่ของเรานั่นเองไฮเตะอาจจะเป็น carry ที่ครบเครื่องทั้งความพลิ้วและความแรง แต่ใน rank โดนลุมก็จบอยู่ดี เอลสูถึงจะแม่นแค่ไหน แต่ถ้าทีมแย่ก็เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมมีของดีมาให้ทุกคนเป็น carry ที่นักแข่งทุกคนยอมรับว่าดีที่สุดสำหรับในการแบก rank แบกที่สุดใน carry ทุกตัวทำได้ทุกอย่างฆ่าได้ทุกตำแหน่ง แบกสาวโหดด้วยนะตัวเนี้ย ตีป้อมคนเดียวได้ กันบ้านคนเดียวไหวไม่ง้อลม นั่นก็คือ Capheny ครับผม เซต rune พลังแฝงของ Capheny ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมชิ้นแรกจะเป็นรองเท้าตีไว ถ้าถึงจังหวะที่เราจะต้องไปเล่นไฟเยอะๆ เราเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะหรือรองเท้ากันซีซีได้นะครับ cri ใหญ่ ส่วนชิ้นที่ สาม ถ้าเราเจอตัวแทงเยอะตัวหนาๆเยอะออก Talon แต่ถ้าเราเจอตัวบางสู้ระยะฝั่งตรงข้ามไม่ได้ อย่างเช่นเราเจอเทวนะเจอเอลสูเจอเรนดอร์ออกธนูตีไก่ชิ้น สาม ได้เลยนะครับแล้วก็ชิ้นที่ สี่ ก็เหมือนเดิมเลยออก Talon หรือธนูตีไก่สลับกัน สอง ชิ้นนี้นะครับผมส่วนชิ้นที่ ห้า ออก Morning Star ได้เลยครับซึ่งถ้าเกมนั้นตัวบางเยอะเราไม่จำเป็นต้องออกก็ได้ออกเป็นพวกเกาะสะท้อนหรือออกเป็นพวกไก่อาก็ได้นะครับผมถ้าเราเจอตัว damage เยอะๆนะฝั่งตรงข้ามส่วนชิ้นสุดท้ายเราออกเป็นเกาะเกิดเลยครับอันนี้จะเป็นอยู่แล้วออกเกาะเกิดชิ้นสุดท้ายแล้วค่อยขายเกาะเกิดเป็นซื้อโอฟแล้วก็ไปซื้อเคียวต่อได้เลยนะครับส่วนพลังแฝงเราจะเลือกเป็น Holy Summoner ตรงกลางก็จะเป็นเวด้าก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมส่วนพลังแฝงสีฟ้า สอง เม็ดครับผมจะเป็น Recovery Plus กับเคลียร์ creep ไวนะครับอันนี้คือถ้าเราเล่น solo rank นะทุกคนแต่ถ้าเราเล่นมากับทีมเราเปลี่ยนเป็น Gunslinger ก็ได้เหมือนกันนะครับผมส่วน rune เราเลือกที่จะเป็น Rampage ไปเลย สิบ เม็ดหน่อๆครับผมเราจะได้ cri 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 แบบแรงๆไปเลย ตรงกลางเราใส่ดูดเลือด สาม เม็ดนะครับผมเผื่อเกมไหนเราไม่ได้ออก Talon เราไปออกพวกเป็น Slit Sting หรือไปออกพวกกรงเล็บเราก็อย่างน้อยเรายังมีดูดเลือดให้สัก สาม เม็ดนะครับเราจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆสปิริตอีก เจ็ด เม็ดครับผม Dragon Claw เจาะเกาะ หกสิบสี่ จัดไปเลยครับ สิบ เม็ดครับผมส่วน skill ไม่ว่าเราจะใช้ Flicker หรือใช้ Sprint เราก็เล่นได้ทั้งคู่เลยนะครับ pro player หลายๆคนก็เล่น Sprint อยู่นะครับเพราะว่าตัวยิงวิ่งยิงอยู่แล้วเราจะวิ่งเร็วมากแล้วเราจะไล่ฆ่าได้แบบชิวๆเลยครับแต่สำหรับ Flicker เนี่ยเราก็สามารถเอาไว้เซอร์ไพรส์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมไปชวนแชทโลกที่ผมไม่รู้จักมา สาม คนนะครับเพื่อเราจะได้เจอคนที่กด ห้า มาเป็นทีม เดี๋ยวเรามาเราดู Capheny ดีกว่าว่าแบกไหวหรือเปล่าโอเคชวนเลยครับผม
มาไม้หนุ่มไม้หนุ่มไม้หนุ่ม
มาแล้วครับทุกคนจัดไปรองเท้าก่อนเลยอันดับแรก Capheny เนี่ยข้อดีของมันเลยคือมันแทบจะหลุดแทบจะทุกเกมเลยนะครับเราสามารถหยิบมาเจอได้ทุกตัวเลยในเลน carry โอเคครับเราเจอฮายาในเลนอย่างนี้แล้วสบายนะทุกคนเขาปา stack เราให้โดนทุกเม็ดก็พอเราก็ชนะเลยละพยายามเดินสวนนะครับผมพยายามเดินสวนเขาปาดาวกระจายชิ้นแรกเราจะออกเป็นรองเท้าตีไวเลยนะครับผมแล้วก็ฟาร์มนกตัวนี้เลย ขอ set item รอไว้ก่อนนะครับโอเคครับ
ใครกันนะที่คืนนี้จอมโจรคิดจะได้ดวลฝีมือด้วย
ถ้ามันมามันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะทุกคนปล่อยให้เขาตีเราไปแล้วเราก็ตีมันกลับเลยครับผม ปับปับอุ๊ยอันนี้คือผมพลาดนิดนึงนะอันนี้เมื่อกี้ผม trade พลาดนะครับแต่ว่าเราก็ยัง trade ชนะเห็นปะโอเคครับเราฟาร์มนกเลยโอ้ยอย่างนี้เรารวยเลยครับผมดูดูจากเงินได้เลยครับเงินฮายาห้าร้อยเงินเราเกือบเก้าร้อยบาทแล้วตอนนี้เราค่อนข้างที่จะนำฮายาไปประมาณเกือบสี่ร้อยเลยอันนี้ก็คือวิธีการฟาร์มช่วงต้นเกมนะครับผมแล้วก็ฮายาเสีย wave ไปถึงสามตัวเลยเมื่อกี้อันนี้คือเรากดห้านะครับผมเขาอาจจะ call ไปหาทีมว่าเอ้ยมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยแต่ตอนนี้ไหวนะทุกคน อันนี้ไหวนะครับผมชิวๆเลยไหวชิวเลย อุ้ยเชื่อเพื่อน โอเคครับอย่างนี้เราน่าจะต้องถอยแล้วว่ะเพราะว่าเพื่อนเราโชว์บนสองตัวมันน่าจะเปิด dark เยอะว่ะเปิดมังกรใหญ่เยอะอย่างนี้เราไม่ไหวครับถอยกันเลย คือถ้ากดแรงธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่ได้มาเลน carry เยอะถึงขนาดนี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราชนะเลนด้วยแล้วก็เรากดห้าด้วยนะครับมาเลนมาเลนเราเยอะซึ่งตอนนี้ของมันคิวกดเป็นป่านะโอเคล่ากไปเป็นกาดแล้วมันชงกลางสองอย่างนี้เราซอยป้อมได้เลยครับผมอย่างนี้เราซอยป้อมเลยเพื่อนต้องถอยก่อนนะเพื่อน ป้อมอาจจะไม่แตกป้อมอาจจะไม่แตกอย่างนี้เราต้องถอยก่อนถอยก่อน ดูเชิงไปดูเชิงไปเฮ้ยมันลำแน่นอนมันลำแน่แม่จ๋ามันลำแน่แม่จ๋าแล้วยีเรายิงสวนแล้วยิงสวนแล้วยิงสวนตายหนึ่งครับผมมันติดใส่เราแต่เพื่อนเราไปเยอะปาดโอ้ย โดนหุ่นยนต์ตีตายเจี๊ย เดี๋ยวผมมาเช็คพุ่มนี้ก่อนเผื่อเจอ
สวัสดีครับ
นั่นแน่ เราถอยครับผมถอยทันถอยทันเดี๋ยวเราติดไปเลยครับสาดไปเลย ให้มันติดอยู่ในบ้านเราจะได้ป้อมมันครับผม ติดป้อมไปก่อน ผมซอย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 อยู่ผมซอยอยู่โอ้เพื่อนตายได้เลยแต่ว่าเราไหวอยู่แล้วเราวิ่งซอยซ้ำ
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
โอ้ยเพื่อนเล่นให้เราก็ต้องเล่นให้นะครับผมเฮ้ยมันไม่มีเลนอย่างนี้มันตัวเรานะมันไม่มีเลนอย่างนี้โดนเรานะโดนเรานะโดนเรานะน้องโดนเรานะน้องโดนเรานะ เออโดนเราจริงๆอะมาดิโอ้ยเกือบแล้วกรูอันนี้ก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับผมเวลาเราเจอคิวก่อนอย่างเงี้ยมันไม่มีเลนนะมันจะเอาอะไรมาไล่เราวิ่งถอยหลังแล้วเราสามารถยิงไปด้วยแล้วก็วิ่งหนียิงไปด้วยนะครับชิ้นต่อไปเราเลือกออกเป็นทารอนเลยนะครับอันนี้สำคัญอย่างยิ่งเหมือนกันเพราะว่าเราเจอแทงนะครับแล้วก็เราสามารถดูดเลือดได้ด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้ดูดเลือดมาก็คุ้มนะครับทารอนคุ้มมากๆโอเคครับอันนี้ก็เก็บ object ให้เพื่อนได้ด้วยนะแล้วเก็บเร็วด้วยนี่ขนาดเราติด curse นะครับทุกคน โอ้ยโอ้โห wave กลาง wave เข้าอย่างนี้เราฟาร์มป่าให้เพื่อนเลยครับป่าเราโผล่บนอย่างนี้เราก็ต้องตัดเลนเลยนะตัดเลนแล้วก็ตัดให้หมดเลยครับถ้าเราตัดป่าอย่างนี้หมดนะครับป่าเราก็จะได้เดินเกมไวขึ้นนะครับผมโอเคชิ้นต่อไปเราเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีเลยครับเพราะว่าเราน่าจะต้องเข้า fight บ่อยๆแล้วเราจะได้ไม่ต้องยืนในเลนบ่อยๆแล้วครับผมเรามาเข้า fight กันดีกว่าเราเริ่มมีตังค์ละ ชิ้นต่อไปเราเลือกที่จะออกเป็นธนูตีไกลเลยครับผมอันนี้สำคัญเหมือนกัน อุ้ยสวยเราต้องซอยแล้วจังหวะนี้ต้องซอย
แม่ ชอบเล่นเครื่องว่ะ
โมฟิกยิง เป้งตายครับผมตายไปอีกสองเอ้ยคิวก่อนไม่มีเลสอย่างนี้สยองดิสยองคิวก่อนดิน้อง โอเคเราเราเราเก็บ skill สองเอาไว้กิ้งหนีนะครับพยายามจำไว้นะทุกคน เก็บ skill สองเอาไว้กิ้งหนีนะครับ โอเคครับมีชาลอตอยู่ด้านล่างอุ้ยอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้นะทุกคนมันก็แค่แบบตัวฟรีอะครับ โอเคครับผมแต่อย่างนี้น่าเรียบร้อยครับไม่น่ารอดโอเคคือมันเดินไล่ฆ่าเดินไล่คิวได้ง่ายเลยครับเพราะวิ่งเร็วจัดๆอะ วิ่งยิงอะครับทุกคนวิ่งยิงอะดูดิดูสกอร์ดีเจ็ดหนึ่งสองแล้วโคตรแบกช่วงต้นเกมแบกจัดอติไล่มาเลยครับ โอ้โหเพื่อนเอาว่ะเราต้องช่วยยิงแล้วว่ะจังหวะนี้เพื่อนจะตายแน่นอน เออเพื่อนจะเอาต่อว่ะ ใช้ธนูยิงไกลยิงไปเลย
กูยังตายอีกเหรอ
สวยครับผมนี่เลยข้อดีของธนูตีไกลไอ้หนุ่มไกลแค่ไหนก็ไปถึง เฮ้ยเราวนป่าเลยครับวนป่าเลยเพื่อนน่าจะเล่นต่อว่ะ แต่เราเลือกที่จะไม่เล่นต่อนะครับเรากลับมาเอา dark ดีกว่า ถ้าเป็นเอลสูหรือเป็น carry ขาตายเราจะไม่ได้แบบมีเวลามาฟาร์มตัวตัวเล็กได้ไวขนาดนี้เลยนะครับขนาดฮายา patch ใหม่ยังไม่ได้เร็วขนาดนี้เลยนะครับนี่เลยครับคือผลที่ pro player หลายๆคนยอมรับว่า Capheny เนี่ยแบก rank ได้สบายเลยครับแบก rank ที่สุดละเป็นตัวที่แบก rank ง่ายที่สุดแล้วครับ โอ้แต่เพื่อนแตกแน่นอน <laughs> เข้าไปในดงขนาดนั้น โอ้โหต้องซอยว่ะเฮ้ยเพื่อนนะสวย โอ้โหวิกเตอร์สวยจัดช็อตนี้ ไม่มีใครสามารถฆ่าเราได้เลยถ้าเราเล่นแบบยืนระยะดีๆนะ เดี๋ยวทุกคนดูดิป้าบป้าบเราก็ซอยยิงธรรมดาครับวิ่งยิงปั๊บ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 เราก็ได้ kill แล้วครับมันบ่อยน้องโอ้ยพุ่งมาอย่างนี้ก็ตายดิน้อง เอ๊ะ เอาเอ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริง และที่สำคัญนะจริงๆแล้ว skill สองเราจำเป็นมากเลยนะครับเราต้องเก็บดีๆนะครับผม
ไม่ได้แดก
โอเคเรียบร้อยแตกหมดสยองกึ๋มเคเนี่ยครับแบกไม่แบกก็ดูสกอร์แล้วกันนะทุกคน สิบห้า หนึ่ง หกอะครับดู damage สักนิดนึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองอีกเกมมาดูดีกว่าว่าตามเมื่อกี้เราแค่ฟลุกหรือเปล่า เทวนาอยู่ในพุ่มครับเมื่อกี้เห็นอะไรแว่วๆโอเคเราไล่ยิงเลยครับผม ขอสักเม็ดก็ยังดีทักทายหน่อยหนึ่งเม็ดมีบวกแน่นอนตรงนี้เราดึงมังกรให้เพื่อนก่อนครับผมดึงมาฝั่งขวาดึงมาฝั่งขวา โอเค จังหวะเนี้ยผมว่าฟิกตีมี่ฟิกตดแน่เอ้ยตีมี่ตดไปแล้วเฮ้ยแล้วผมได้มังกรโอ้โหเพื่อนผักสวยจัดอุ้ยดูเมียสวยมากเมื่อกี้ทุกคน
มึงใครเนี่ย
โอเคเราช่วยเพื่อนปั๊บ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 สวยอันนี้คือเป็น timing ที่ดีนะฮะให้โลมมิ่งเปิดพุ่มก่อนถ้าเราโดนเปิดเราก็อาจจะตายได้เพราะว่าหมิงไม่มี ulti หมิงเปิดพุ่มมาถูกแล้วนะครับในช่วงต้นเกมเราเขาตีไกลปกติเลยนะทุกคน อุ้ยเพื่อนโดนตดอย่างเงี้ยต้องไปช่วยต้องไปช่วยต้องไปช่วย โอ้เพื่อนไม่ไหวเพื่อนไม่ไหว เพื่อนไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวแต่เราไหวแต่เราไหวมาดิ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 เป้งเป้งแล้วก็ตีต่อไป แล้วฟิกไปต่อเป้งเรียบร้อยครับผมแต่มันมาเยอะมันมามาเยอะแล้วเราก็ต้องไปแล้วเราต้องไปแล้วไปแล้วจู้
ฝันดีครับน้อง
ผิวอ่ะเป็น ดี พี เอส แบบวิ่งไวอ่ะเดี๋ยววิ่งไวแล้ววิ่งยิงอ่ะนอนนั้น เฮ้ยทำอะไรอ่ะ สวยเอ้ยตีบี้ อะไรอะไรอะไรหนุ่มอะไรหนุ่มมาดิก้าหรือเปล่าเรนดอร์ก็สู้เราไม่ไหวนะตอนนี้ทุกคน เพราะเราเป็นหมิงนะครับ เป็นเป็นโรมมิ่งกับ carry อีกตัวหนึ่งที่ว่าแบกแรงได้โหดมากๆเลยนะครับแนะนำแนะนำเลยครับผมคาเฟ่หมิง โอเคอะไรมากาเสร็จปุ๊บเราไหลไปกลับไปมังกรเลยครับคือผมจะบอกว่าคาเฟ่เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนเราต้องเป็นผู้นำอ่ะเราต้องพาเพื่อนเล่นพาแบบพาเดินพาไปทำนู่นพาไปทำนี่นะครับถ้าเราเล่นคู่กับหมิงอย่างเงี้ยแต่อิลูเมียไม่เกี่ยวนะอิลูเมียไม่เกี่ยวนะ
มึงใครเนี่ย
มึงต้องไปอยู่เลนกลางนะนี่ไงแล้วอิลูเมียมาทำไมอ่ะป้อมกลางแตกเลยเฮ้ยอย่างนี้เราไปปิดบนเลยครับผม let's go let's go ลำครับผมลำชิ้นต่อไปออกทารอนเหมือนเดิมเลยนะทุกคนทารอนที่สำคัญนะครับออกได้ทุกเกมนะจำเป็นนะทุกเกมนะครับผม เรารอจังหวะตีบิตตดก่อนนะทุกคนโอเคตีบิตตดเรียบร้อยแล้วไปเราเราไปลำต่อเลยครับโอเคเทวนัท อ่าเทวนัท warp ครับผม ป้อมไม่แตกแต่ป้อมล่างกูแตก ชิ้นต่อไปเราเลือกที่จะเป็นดาบธนูตีไกลเหมือนตาเมื่อกี้เลยนะครับระยะการเล่นของเราที่ค่อนข้างที่จะใกล้เจอเรนดอร์เจอเทวนัทไม่ต้องออกเดี๋ยวด่วนจำเป็นต้องออกด่วนๆจะเป็นมากกว่าทารอนอีกทุกคน ไล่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 อีกไล่อีกไล่อีก สวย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 นิดเดียวนะทุกเดียวนิดเดียวมันเสียชุบแล้วทุกคนเสียชุบอย่างนี้ก็หวานจุ๊บนะครับผมหวานจุ๊บไม่มีชุบอย่างนี้โดนเรานะ โอเค บอกเป็นอย่างค่อยบอกเป็นอย่างค่อยอันนี้ละลายนะทุกคนละลายบอกเลยละลายเป็นผุยผงเลยน้องนอนอันนี้ตีไล่ต่อเลยครับตีไล่ต่อ แล้วเราตีต่อโอ้โหเกือบตายพยายามอย่าโดนสตันก็พอนะถ้าเราโดนสตันเรามีโอกาสตายได้เลยโอกาสตายสูงมาก เราต้องพยายามเลี่ยงครับผมหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงสตันเป้งเป้งเรียบร้อยครับผมเองก็ตายกดโอฟอย่างนี้ก็หวานจุ๊บดินนอนชิ้นต่อไปเราเลือกที่ออกเป็น Morning Star นะครับอยากออกถึกๆหน่อยก็ออกเป็นคอนได้นะครับโอเคเราตีไล่เลยครับผมจังหวะนี้ตีโดนสามตัวเต็มๆปับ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  โอเค ยิงยิงป้อมกลางผมสอนป้อมกลาง ป้อมกลางเกือบแตกโอ้ยโคตรเจ็บอ่ะโคตรเจ็บไอ้หนุ่ม ผมถ้าผมใช้ตีไกลโอ้โหนิดเดียวผมจะเฉวยโอกาสสักหน่อยอันนี้เราได้ป้อมฟรีแล้วนะครับทุกคน เอ๊ะแต่เราโคตรแบกเราเป็นแบบผู้นำทุกคนผู้นำทีม แต่เราคิกซี่โคตรแรง เราจังหวะเรนดอร์มาครับผมเรนดอร์มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะจะตายโอ้โหนี่แหละทุกคนเราต้องระวังดีๆว่ะต้องระวังดีๆโดนเทลยิงสองดอกเกือบตายอะสองเม็ดเท่านั้นสิ่งที่จำเป็นเลยก็คือถึกครับผมทำให้ตัวเราตายยากเฮ้ย เป้งโอ้ย เราพยายาม skill หนึ่งยิงเลเซอร์เสร็จปุ๊บแล้วก็ยิงธรรมดานะครับด้านบนโดนด้านบนโดนอ่ะด้านบนเพื่อนเราตายแต่เรายังไหวชิว ผมมาซอยผมมาซอยตีมี่ตีมี่ตายหรือเปล่ากระสุนตามไปแต่ขอแล้วกันตัวเนี้ยนั้นนั้น เฮ้ยไหวไหวไหวมาไหมไอ้มามาทำไมไอ้บ้านนา
กูผิดอะไรเนี่ย
เธอเนาะมาให้มาทำไมไอ้บ้านนาล่ะเธอเนาะเอาอีกตัวเหรออยากได้ตัวเหรอไอ้หนุ่ม อีกตัวมาละไอ้หนุ่มโอ้ยโค้ดคิวอ่ะทุกคน mega kill ต้องมาขายเลยครับผมธนูตีไกลซื้อก่อเกิดแล้วเราเราไป mega kill ต่อเอ็ดเป้งเป้งแล้วเป้งแล้ว mega kill ไปที่เรียบร้อยครับผม
บัดซบพี่เราหยุดยิ้มไม่ได้
นี่แหละครับข้อดีของ Capheny แบก rank โคตรโหดอะครับถ้าเกมไหลอะนะไม่ไหลก็แบกได้นะครับเหมือนตาแรกเลยย่าอุ้ยได้สามดาวอีกแล้วสามสิบสองดาวนี่ pentakill อ่ะนั้นๆกดไลค์กดแชร์เลยก็ดูครับทุกคนดูตานี้เนี่ยครับค่าสิบสองอะครับตายหนึ่ง assist สองดู damage สักนิดนึงโหห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์อะครับตัว Capheny เนี่ยเราสามารถทำคนเดียวเองได้แทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยืนเลนคนเดียวกันป้อมคนเดียวเก็บ object คนเดียวได้ฟาร์ม creep ป่าหาเงินก็ไวเหมือนกันเป็น carry ตัวเดียวที่ยืนเลนหนึ่งหนึ่งกับ carry กันเองได้แทบจะทุกตัวเลยนะครับ
ยกเว้นเจอแวนครับเออเจอแวนก็สยองดีครับ
ถ้าเราได้เกมไหลเราจะไหลยาวๆเลยนะครับผมถ้าสมมุติเราพลิก fight ได้แค่ fight เดียวเนี่ยเราสามารถทำให้เกมเรากลับมาพลิกกลับมานำได้เลยนะครับทำไมผมถึงบอกว่า Capheny เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เหมาะสำหรับในการแบก rank มากที่สุดเป็นเพราะว่า Capheny เนี่ยเก่งตั้งแต่เลเวลหนึ่งยันเลเวลสิบห้าเลยนะครับผมถ้าจะให้เปรียบเทียบกับ carry ตัวอื่นเช่นวิปอย่างลาวิลอย่างเงี้ยสองตัวนี้จะค่อนข้างที่จะเก่งไปทาง late game นะครับผมช่วงต้นเกมกากมากต้องพึ่ง roam ซึ่ง Capheny เนี่ยไม่ต้องพึ่ง roam เลยนะครับตั้งแต่เวลหนึ่ง
อย่าทำให้กูตกใจ
พวก carry ตัว late เนี่ยบางทีเรายังไม่ถึง late เราก็แพ้แล้วครับถ้าทีมไม่สามารถประคองให้ถึง late game ได้แต่ Capheny เนี่ยมันประคองได้เลยนะครับแถมแบกได้ด้วยและถ้าทุกคนคิดว่า carry ตัวไหนที่สามารถแบก rank ได้โหดเท่า Capheny อีกสามารถคอมเมนต์บอกโต้ได้เลยนะครับเดี๋ยวโต้จะไปลองเล่นดูถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ช่องหมูหวานด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ